เมื่อพูดถึงน้ำตาลหลายคนมองว่านอกจากความหวานแล้วคงไม่มีประโยชน์อะไร ยิ่งรับประทานมากยิ่งก่อให้เกิดสารพัดโรครุมเร้า ทำให้น้ำตาลกลายเป็นผู้ร้ายที่อยู่ในคราบความหวาน แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วน้ำตาลไม่ได้มีเพียงแค่ความหวาน แต่ยังมีประโยชน์มากมายเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด น้ำตาลจัดเป็นสารชีวโมเลกุลคาร์โบไฮเดรตประเภทสารให้พลังงานที่มีความหวานละลายได้ดีในน้ำ ชนิดของน้ำตาลที่นำมาใช้ประโยชน์มากได้แก่ น้ำตาลซูโครส หรือน้ำตาลทราย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ผลิตจากอ้อยในเขตร้อนและผลิตจากหัวบีทในเขตอบอุ่น โดยมีกรรมวิธีการผลิตที่คล้ายกัน คือการสกัดเอาสารละลายน้ำตาลนำมากรอง ต้มระเหยน้ำออก และสุดท้ายตกผลึกได้เป็นก้อนน้ำตาลขนาดเล็ก น้ำตาลจัดอยู่ในกลุ่มของอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตสามารถแบ่งตามคุณสมบัติของโครงสร้างเคมีได้เป็น2กลุ่ม โดยกลุ่มแรกเรียกว่าน้ำตาลเชิงเดี่ยว มีคุณสมบัติคือมีขนาดโมเลกุลเล็ก ร่างกายดูดซึมได้ง่าย รสหวานและละลายน้ำได้ ประกอบด้วยกลูโคส พบในผักและผลไม้ ฟรุกโทสพบในผักผลไม้และน้ำผึ้ง และกาแลคโทส ที่ไม่พบเดี่ยวๆในธรรมชาติ แต่จะต้องอยู่ประกอบกับกลูโคสเป็นแลคโทสซึ่งพบในน้ำนม กลุ่มที่ 2 เรียกว่าน้ำตาลเชิงคู่ มีคุณสมบัติคือเกิดจากการรวมตัวของน้ำตาลเชิงเดี่ยว 2 โมเลกุล ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้ทันที ต้องเปลี่ยนให้เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวก่อน เพื่อดูดซึมนำไปใช้เป็นพลังงานต่อไปประกอบด้วย ซูโครส ได้จากน้ำตาลทราย น้ำตาลอ้อย หรือน้ำตาลจากหัวผักกาดหวาน มาจากกลูโคสรวมตัวกับฟรักโทส มอลโทส ได้จากน้ำตาลมอลต์ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลูโคสกับกลูโคส และแลคโทส พบในน้ำนมจากการรวมตัวของกลูโคสกับกาแลคโทส ประโยชน์ของน้ำตาลที่รู้จักกันดีก็คือ การใช้น้ำตาลในการปรุงแต่งรสอาหาร ใช้ถนอมอาหาร อย่างการเชื่อม การดอง การหมักที่มีน้ำตาลเป็นตัวเร่ง หรือชะลอการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ใช้ในการทำปฏิกิริยาระหว่างการถนอมอาหาร ช่วยรักษาความชุ่มชื้นของอาหาร เช่นเค้กและขนมอบ ทำให้มีเนื้อนุ่มไม่แห้งแตกหลังอบ เพิ่มสีสันและคงรูป เช่นในผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋อง การเติมน้ำเชื่อมลงไปจะทำให้ผักและผลไม้นั้นๆ มีสีสันและคงรูปใกล้เคียงกับขณะก่อนแปรรูป ป้องกันการตกผลึกของเกล็ดน้ำแข็ง เช่นไอศครีม เมื่อใส่น้ำตาลแล้วจะช่วยส่วนผสมที่แช่อยู่ในอุณหภูมิเย็นจัด ไม่เปลี่ยนรูปเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ผลลัพธ์ก็คือไอศครีมนั้นจะเป็นครีมนุ่มๆ
ได้แล้วแต่เสียงไม่ออกนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ วันนี้ก็รู้สึกจริงๆแล้วดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสพบนิสิตใหม่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในคณะวิทยาศาสตร์ทุกคนนะครับวันนี้จริงๆพูดในหลายฐานะมากเลยอันหนึ่งก็คือจริงๆแล้วงานนี้ถูกจัดโดยมูลนิธิ
ด้วยประโยชน์นานาประการของน้ำตาล
นะครับ เป็นครับอนุมหิดลนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัฐ พิชยางกูล อาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอนันทมหิดล แผนกวิทยาศาสตร์ ปีพุทธศักราช 2531 จึงให้ความสนใจในการศึกษาวิจัยการแปรรูปวัตถุดิบประเภทแป้ง และน้ำตาลให้มีมูลค่าเพิ่ม โดยมุ่งเน้นพัฒนาผลิตผลจากอุตสาหกรรมการเกษตรของไทย
ทำให้ความสามารถ ของพวกเราลดลง
ถ้าจะถามว่าแนวคิดหรือว่าตัวไอเดียของผมมาจากไหนทำไมมาเลือกทำเรื่องตรงนี้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยาก ในชีวโมเลกุลทั้งหมดเนี่ยเรื่องนี้เรื่องของคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลเนี่ยยากที่สุดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียผมคือว่าทำอะไรที่เขาไม่ทำกัน นะถ้ามันยากเขาไม่ทำฉันจะทำ นะครับอันนั้นที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่ามันเป็นของบ้านเรา นะฮะอย่างที่บอกตอนต้นว่าบ้านเรานั้นผลผลิตการเกษตรเป็นอันดับหนึ่งแล้วเรามีแป้งน้ำตาลเยอะมากในรูปแบบต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จักว่าเรามีอะไรเราต้องรู้จักรู้เขารู้เรานะฮะถ้าเรารู้ว่าเรามีอะไรอันนี้คือสิ่งที่เราเป็นข้อแข็งของเรานะฮะเป็นข้อที่เรามีดีกว่าคนอื่นเราก็ควรจะเอามาพัฒนาและให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ
จากข้อมูลของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าในปี 2554 คนไทยบริโภคน้ำตาลเฉลี่ยปีละ 29.05 กิโลกรัม ซึ่งหากคิดเป็นวันก็ประมาณวันละ 16 ช้อนชา ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยการบริโภคน้ำตาลของประชากรโลก ซึ่งอยู่ที่ 11 ช้อนชา และถือว่าสูงกว่าในอดีตถึง 2 เท่า โดยจากการสำรวจเมื่อปี 2538 มีสถิติการบริโภคอยู่ที่ 12.7 กิโลกรัม หรือเพียงวันละแค่ 7 ช้อนชาเท่านั้น ปัจจุบันพบว่ามีเครื่องดื่มที่ซ่อนความอ้วนไว้มากมาย อย่างเช่น ชาเขียวที่มีน้ำตาลเฉลี่ยถึง 13 ช้อนชา น้ำอัดลม 11 ช้อนชา กาแฟเย็น 7 ช้อนชา เครื่องดื่มบำรุงกำลัง น้ำส้มคั้นเฉลี่ย 6 ช้อนชา และนมรสหวานที่มีน้ำตาลอยู่ประมาณ 2 ช้อนชา เมื่อน้ำตาลที่บริโภคเข้าไปปริมาณมากเกินกว่าที่ร่างกายจะนำไปใช้ได้หมด ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไขมันสะสม อยู่ตามอวัยวะต่างๆ พอนานเข้าหากยังไม่ปรับพฤติกรรมการบริโภค ยังคงติดนิสัยการรับประทานอาหารหวานจัด ก็จะนำไปสู่สารพัดโรครุมเร้าจากความอ้วน อย่างโรคระบบทางเดินหายใจ เนื่องจากไขมันสะสมรอบทางเดินหายใจ ทำให้สูดออกซิเจนได้น้อย โรคสมองเสื่อม จากการที่เลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงสมองได้ โรคนิ่วในถุงน้ำดีทำให้ตับอักเสบและอาจนำไปสู่การเป็นมะเร็งตับ โรคเบาหวาน เกิดภาวะดื้ออินซูลิน ทำให้ระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดผิดปกติ โรคผิวหนังผิดปกติ ติดเชื้อที่ผิวหนังได้ง่าย รวมถึงทำให้กระดูกและข้อผิดปกติ จากการที่มีน้ำหนักมากเกินไป สารพัดโรคที่รุมเร้านี้ทำให้น้ำตาลถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายที่อยู่ในคราบความหวาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตน์ พิชยางกูล ใช้เวลากว่า 10 ปี ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำตาล ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความหวานอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์อื่นๆ ที่หลายคนไม่คาดคิด
คือสารในกลุ่มแป้งน้ำตาลนะครับโดยเฉพาะน้ำตาลจริงๆแล้วเป็นสารชีวโมเลกุลที่มีความซับซ้อนมากที่สุด นะครับถ้าเทียบกับบรรดาชีวโมเลกุลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเป็น DNA เป็นไขมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแป้งน้ำตาลเนี่ยธรรมชาติมันก็เลยเลือกเอามาใช้อยู่2แบบด้วยกันอันที่1เลยมาต่อง่ายๆนะฮะกลายไปเป็นโครงสร้างนะครับอย่างเช่นเนื้อไม้ที่เราเห็นเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เป็นน้ำตาลหมดเลยนะฮะทั้งต้นเป็นน้ำตาลทั้งหมดนะฮะเป็นเปลือกกุ้งเป็นเปลือกปูเป็นแกนของปลาหมึกนี่ก็เป็นน้ำตาลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งธรรมชาติเอามาใช้เป็นโครงสร้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ธรรมชาติเนี่ยเนื่องจากมันต่อแล้วเนี่ยได้ลักษณะโครงสร้างหลากหลายมากนะฮะมากกว่าโปรตีนมากกว่า DNA มากอะไรหมดเลยธรรมชาติก็เลยเอาตรงนี้มาใช้เป็นระบบที่เขาเรียกว่าเป็นการที่จะบอกว่าใครคือใครนะฮะภาษาอังกฤษมันเกิด recognition นะอย่างเช่นกลุ่มเลือดของเรานะฮะว่าเป็นกลุ่ม A กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม O อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้มันก็จะเป็นน้ำตาลที่เอาไปต่อไว้บนผิวเซลล์นะครับซึ่งจะเป็นตัวบอกว่า มันแตกต่างกันนะฮะไวรัสก็ใช้อย่างนี้เซลล์ก็ใช้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในธรรมชาติเนี่ยน้ำตาลจึงทำมีหน้าที่หลายอย่างนะครับเป็นโครงสร้างนะครับใช้บอกความแตกต่างของเซลล์หรือใช้สื่อสารกันในบางครั้งระหว่างเซลล์นะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังเป็นแหล่งอาหารและแหล่งพลังงานด้วย นะครับเพราะฉะนั้นโดยคนส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะรู้สึก ว่าคุ้นเคยกับน้ำตาลในแง่ที่เป็นแหล่งอาหารกับพลังงานอย่างเดียวเท่านั้นแต่จริงๆน้ำตาลไม่ได้หวานอย่างเดียวแต่ทำหน้าที่อื่นอีกเยอะครับ
วัตถุดิบที่นำมาศึกษาในห้องปฏิบัติการที่ผ่านมาประกอบด้วย3วัตถุดิบหลักมาแปรรูปให้เป็นสารตั้งต้น นั่นก็คือ น้ำตาลทราย หัวบุก และกากมะพร้าว โดยเลือกหัวบุกเนื่องจากเป็นน้ำตาลในกลุ่มแมนโนส วัตถุดิบที่2คือน้ำตาลทราย เนื่องจากน้ำตาลทรายมีจำนวนมาก สามารถควบคุมราคาได้ เพราะฉะนั้นราคาจะคงที่สามารถคำนวณผลผลิตและรายได้ได้ดียิ่งขึ้น ในขณะที่วัตถุดิบอีกชนิดก็คือ กากมะพร้าว โดยเฉพาะส่วนของเนื้อมะพร้าวข้างในสีขาวๆที่เราคั้นกะทิเสร็จแล้วออกมาเป็นกาก ซึ่งในกากตัวนี้จะเป็นโพลิเมอร์กลุ่มหนึ่งที่มีแมนโนสและแลคโตสอยู่
สิ่งที่ห้องปฏิบัติการนี้เน้นในการที่จะผลิตเนี่ยเขาเรียกว่าโอลิโกแซคคาไรด์นะครับทีนี้โอลิโกแซคคาไรด์คืออะไร จริงๆแล้วมันคือการที่เอาน้ำตาลมาต่อกันสั้นๆนะฮะ5โมเลกุล10โมเลกุลนะครับอย่างเราจะคุ้นกับน้ำตาลโมเลกุลคู่ก็คือซูโครสนี่แหละนะฮะซูโครสมอลโตสหรือน้ำตาลในนมแม่ซึ่งเขาเรียกน้ำตาลแลคโตสนะครับพวกนี้เป็นน้ำตาลตัวเล็กๆ2ตัวต่อกันเขาเรียกน้ำตาลโมเลกุลคู่ แต่สิ่งที่เราจะผลิตในห้องแลบนี้จะเป็นน้ำตาลที่ยาวกว่านั้นสักนิดหนึ่งอาจจะเป็นตั้งแต่3ตัวต่อกันถึง10ตัวต่อกันนะฮะในช่วงนี้เขาจะเรียกว่าโอลิโกแซคคาไรด์คือการเอาน้ำตาลมาต่อกันด้วยรูปแบบต่างๆซึ่งยาวประมาณสักตั้งแต่3ตัวถึง10กว่าตัวนะครับถ้ายาวกว่านั้นก็จะเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะครับกลายเป็นโพลีแซคคาไรด์ละซึ่งเราจะไม่สนใจเราจะสนใจกลุ่มนี้นะครับนี่ถ้าจะถามต่อไปว่าทำไมถึงสนใจกลุ่มนี้นะฮะเพราะสารกลุ่มนี้เนี่ยเราพบว่า1มันตัวมันเล็กมันละลายน้ำง่ายและสามารถไปประยุกต์ใช้ง่ายนอกจากนั้นเนี่ย ความที่ผมเป็นนักชีวเคมีเราจึงสนใจน้ำในไอโอลิโกแซคคาไรด์กลุ่มนี้ในแง่ของสารออกฤทธิ์ว่ามันจะมีปฏิสัมพันธ์อย่างไรกับเซลล์นะฮะแล้วช่วยเป็นยาได้ไหมช่วยต้านเซลล์มะเร็งบางชนิดได้ไหมหรือไปช่วยทำให้เซลล์มันทำงานเป็นปกติสุขของมันได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสนใจในแลบนี้ก็คือจึงเอาวัตถุดิบนี้มาเปลี่ยนให้เป็นโอลิโกแซคคาไรด์นะครับ ปกติมันจะหนืดแล้วตกลงมาใช่ไหมใช่ครับมันไม่ใช่ขาวมันเหลืองเนี่ย
10 ปีแรกความสำเร็จของงานวิจัยจากการสนับสนุนของทุนวิจัย สกว. พัฒนาเปลือกกุ้ง ปู หมึก มาเปลี่ยนให้เป็น โอลิโกแซคคาไรด์ของไคติน หรือไคโตซาน ซึ่งจะเรียกสั้นๆว่า COS ซึ่งสารกลุ่มนี้กลุ่มแรกเป็นการประยุกต์ทางการเกษตรจึงไปทำในส่วนของกล้วยไม้ก่อน ซึ่งทีมวิจัยพบว่าโอลิโกแซคคาไรด์ของไคโตซานสามารถไปช่วยผลผลิตของกล้วยไม้ได้ ก็ทำให้ดอกกล้วยไม้ใหญ่ขึ้น ก้านช่อยาวขึ้น ช่อดอกต่อต้นสูงขึ้น ผลสำเร็จของงานวิจัยช่วงแรกสามารถนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่งได้จัดตั้งบริษัทขนาดเล็ก หรือ SME ผ่านหน่วยงานบ่มเพาะทางธุรกิจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสกว.กระทรวงศึกษาธิการ จากนั้นในอีก 5 ปีต่อมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตน์ พิชยางกูล จึงเริ่มหันมาศึกษาตัว FOS หรือฟุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ ซึ่งประกอบด้วยอินูลิน และลีแวน ซึ่งเป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้ สามารถที่จะช่วยเพิ่มหน้าที่การปกป้องลำไส้ของเซลล์เยื่อบุลำไส้ได้
จริงๆแล้วตัวที่ผมมองเห็นว่าน่าจะมีโอกาสในการพัฒนาไปเป็นนวัตกรรมได้เร็วที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นการใช้คอสหรือโอลิโกแซคคาไรด์ของไคโตซานนะครับในอาจจะเป็น ใส่ไปในน้ำเกลือที่คนรับประทานหลังจากท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเราพบแล้วว่ามันสามารถที่จะช่วยทำให้ลำไส้เนี่ย ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะฮะเคยอักเสบแล้วก็จะหายเร็วขึ้นนะเราก็อาจจะใส่เข้าไปในนั้นได้นะครับเนื่องจากว่าการที่จะสร้างนวัตกรรมเนี่ยปัจจัยอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของการควบคุมดูแลนะครับทีนี้ถ้าดูเรื่องคอสเนี่ยหรือไคโตซานเนี่ยทางอย.ได้อนุมัติให้อยู่ในอาหารเสริมและประมาณเกือบ200 ชนิดเพราะฉะนั้นคนเราทานกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำได้ทันทีนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นว่าน่าจะทำได้ทันทีก็อาจจะเป็นในกลุ่มของฟอสนะฮะก็คือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งตัวนี้เอง ก็จะเห็นว่ามีการใส่ไปในอาหารอยู่แล้วนะครับใส่ไปในนมเด็กใส่ไปในเครื่องดื่มนะครับแต่ว่าอยู่ในรูปของเขาเรียกว่าเส้นใยอาหารนะจะเห็นว่าเขาเขียนเป็นไฟเบอร์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทางวิชาการเขาพบแล้วว่า FOS มันไม่ได้เป็นแค่เส้นใยอาหารหรือกากใยอาหารเพียงอย่างเดียวนะครับมันสามารถเป็นอาหารของจุลชีพได้และจากงานวิจัยเบื้องต้นของผมที่ทำไปเนี่ยก็เห็นอย่างชัดเจนและพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่า ในกลุ่ม FOS เนี่ยสามารถกระตุ้นเซลล์ลำไส้ได้ด้วยและทำให้มันเกิดหน้าที่ปกป้องที่ดีขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตก็คิดว่า2ตัวนี้น่าจะไปได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาก่อนนะครับไปได้ดีด้วยนะครับ สำหรับตัวแมนโนสท่านคิดว่าคงเป็นงานวิจัยระยะยาวกว่านี้นะครับซึ่งเราอาจจะผลิตอะไรซึ่ง ออกมาแล้วมีประโยชน์มากขึ้นในอนาคตแต่คงต้องใช้เวลาในการวิจัยอีกสัก3ปี5ปีครับ
การแปรรูปวัตถุดิบประเภทแป้งและน้ำตาลให้มีมูลค่าเพิ่มนับเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง โครงการวิจัยของชิ้นนี้จึงเป็นการวิจัยเพื่อพัฒนาผลิตผลจากอุตสาหกรรมการเกษตรของไทย ทั้งในส่วนของผลผลิตและผลพลอยได้ รวมถึงของเหลือทิ้งที่เป็นสารอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตมาแปรรูปโดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพให้ได้เป็นสารออกฤทธิ์ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในด้านการเกษตร อย่างเช่น พัฒนาไคโตซานจากเปลือกกุ้ง เพื่อเป็นปุ๋ยสำหรับกล้วยไม้ การวิจัยเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์โภชนะเภสัชภัณฑ์สำหรับผู้มีอาการลำไส้อักเสบและสารพรีไบโอติกสำหรับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ ความภาคภูมิใจของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตน์ พิชยางกูล ผู้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอนันทมหิดล ปีพุทธศักราช 2531 สืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยการที่ได้ส่งต่อความรู้ทางด้านชีวเคมี และประสบการณ์ทางด้านการวิจัย อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงการเกษตรไทย
จริงๆแล้วถ้าถามว่าผมมีความภูมิใจยังไงที่ได้ เรียกว่ามีโอกาสที่พิเศษและสำคัญจริงๆในชีวิตนะครับที่ได้รับพระราชทานทุนของมูลนิธิอนันทมหิดลเนี่ยจริงๆแล้ว อยากจะมองว่าทุนอนันทมหิดลเนี่ยมันเหมือน เป็นทุนที่มีเกียรติมากนะฮะถ้าจะเปรียบเทียบนักวิทยาศาสตร์ทำงานมาแล้วได้รางวัล Nobel Prize คงคล้ายๆอย่างนั้นหรือว่าได้รางวัลแม็กไซไซ อะไรอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับชีวิตของนิสิตและนักศึกษาที่เรียนมาจนจบและได้รับพระราชทานมูลนิธิทุนจากมูลนิธิอนันทมหิดลเนี่ยก็เหมือนกับท่านได้รางวัลอันทรงเกียรตินะครับซึ่งแน่นอนพอเราได้รับรางวัลนี้เราก็มีหน้าที่รับผิดชอบ นะครับในส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราภาคภูมิใจนะครับที่มีโอกาสได้รับทุนนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนที่ตามมาก็คือเป็นหน้าที่รับผิดชอบนะครับที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรให้กับประเทศไทยให้กับคนไทยนะฮะตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะที่ท่านได้ทำเอาไว้นะครับเราทำอย่างไรเพื่อจะให้คนไทยเนี่ยโดยส่วนรวมเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นประเทศไทยสู้เขาได้นะอยู่รอดได้นะ
มูลนิธิอนันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริ เพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ